สบายดีสบายดีพอแม่เพีออกมาเนี่ยเขาก็สิบแปด่อบัตรเนาะบัตรเฮากำหนดเบิร์ดวันที่เจ็ดเขาเดินทางวันที่หกตอนกลางคืนเนาะนางลดคืนหนึ่งผู้ทีหอดพุ่นถึงวันที่ถึงวันที่เจ็ดนะฮะก็่อบัตรเนาะอันนี้เขา่นจอดรถเข้าห้องน้ำเลยถ่ายบรรยากาศให้เปิงเนาะบรรยากาศอยู่อันห้องน้ำิ 27, ีสเบนรูดูงามงามไปเนาะหลังจากนั้นเฮาก็มาหอดเนาะเฮาก็ได้คิวเ้าสองยี่สิบสองเนาะ รักมันังถาจดลายสื่อจดยังแบบข้าอยู่อันอยู่เมืองใดแบบอยู่จังหวัดอะไรฮะกระเคียนลงกปในเจียนเนาะอันนี้คือรถตู้รถตู้ลายบริษัทลายหม่องเนาะเข้ามาส่งพนักง,งานเข้ามาส่งลูกค้าอยู่แหละนี่คนก็เริ่มทยอยทยอยมาเนาะบรรยากาศบริวเวณเดินจอดรถนี่เห็นว่าตึกคันนี้เข,า,ขาเลียนแถวเข้าไปเนี่ ึกทางหน้าจำอยู่ไทยก่อนจำอยู่ไทยแล้วก็จังไปจำยู่ด้านกัมพูชาเนาะไปจำออกจำข่าวนะเด็กเขาใช้มาหนังถ่าเรียนคิวเรียนก็ไปเบอร์เทอร์ไดเบอร์ทเทอร์ไดเนาะนี่แถวไปแถวมันตอนนี้ก็หกโมงเจ็ดโมงสิบสองน่ะนี่คนก็เต็มเรียนหนังเรียนแถวเนาะนี่บรรยากาศอันนี้คือจับจ 2, ด่านที่สองเลยทามาด่านที่สามนะครับกำลังชิไปด่านกัมพูชาเนาะทำามาถ่า,บบาเอา เอาบ,บัตรห้าชนีดเลยห้าตอนนี้เฮาอ,อยากไปด่านกนะัมพูชาเนาะเด้ต้องไปจําด่านเขาก่อน,นแล้วจําเข้าแล้วจําออกมันก็สิปเป็นแบบว่าเฮาเลแล้วห้าได้มาต่อบัตรหานากัมพูฮู้กันเนะาะเฮาก็บ่ฮู้กฎระเบียบของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบอกให้มาจําอยู่ด่านกัมพูชาแล้วก็ประจําด่านไทยเนาะจําเข้าไทยเนาะออกออกจะไทยแล้วก็ออกจานะกกักมพูชาก็มาจําอยู่ไทยแบบนี้นะก็บ่ฮู้กันเนานะพี่น้องเนาะ หลจากนั้นเขาจำแล้ว้ะเนาะเขากำลังช่บเหือนี้เพื่อนสิเลี่ยงเข่าอยู่คาบหนึ่งนะเพี่อนเนาะต่อรถคันหนึ่งต่อบริษัทหนึ่งเพื่อนจะเลี่ยงเข่าเนาะนี่ทำมาแล้วเขาก็สั่งเข่าขาหมูนะพี่อนเนาะเพื่อนให้สั่งแนวหลายอย่างคลิปนี้กับโวยยังร้ายนะเพี่อนเนาะกะถ่ายเพียงสค่นี้แหละบรรยากาศตอนไปจอบัรเนาะอันบางมองเพื่อนกับโวหายถ่ายบางมองเพิ่นก็หายถ่ายนะเพื่อนกะอัน เพกกื่อหามาแล้วพี่น้องเนาะ mm hmm. พดีได้หมูใหม่มาดังกินข้าวน้ำพี่น้องเนาะอ mm hmm. เจอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกินต้มช่องบอลเดอร์บ mm ๊ียเด้อบาย